โอ้ย
เรือบ่เห็นบ่
มาเป็นคนชุดท้าย หมายเลข7ทางด้านสุพรรณ
ก็จริงไม่ได้ยิงเลย
นักเตะที่มีประสบการณ์ว่องไว
เอากูเจงยิงก่อนแล้วก็แล้ว
เนาะสำหรับหมายเลข 7ไอเดียสูงเนาะสำหรับ ผู้เล่นจากทางแข่งจำปาสักเนาะหมายเลข7ทางด้านสุพรรณ สุพรรณใส่ขวา สองปีคนนี้สบายสองสองไม่ใช่ตัวแทนจากเขตใต้ แสนเก่า จากกองบัญชาการทหารแขวงจำปาสักคือเก่าอีกตัวแทนเขตใต้ ขึ้นไปแข่งขันอยู่นครหลวงเวียงจันทร์ขอแสดงความชมเชยแต่ว่าเนาะกองพลที่5ก็สามารถ ห้องแซมเนาะอันนี้ขอแสดงความชมเชยเนาะข้าพเจ้ากีเวียงทินองแก้วเนาะแนะนำพิธีกรขอแสดงความชมเชยทางอนุ กรรมการเนาะ
จบเกม
ซึ่งข้าพเจ้ามาจากดินแดนองแก้วสารวัตรเนาะมานี่ขอแสดงความชมเชยให้ท่านผู้ชม
คนบ่เคยยิงเอาไปยิง มันก็เจงยิงก่อนแล้วก็แล้ว
จงมีสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บบ่ให้ได้ความไข่ไว้มีขอขอบใจ
ตบปิดตบปิด
มุมมักอะไรยังไม่ยิงเสียกลาง
เอาขอเชิญเด้อ นักกีฬาได้10หัวหน่วยกลุ่มกองเนาะ แล้วก็เห็นเชิญทางน้องๆเยาวชนชาวหนุ่มเนาะ เข้าประจำที่
ทางด้าน ธนพร และกระพวงสับประตูดอกหมายเลข13
เวลาโอ้ย เตะจุดโทษ
เตะจุดโทษเลยเตะมันนี่
นั่งตัวพี่ข้างหน้า
พอดีมาทันเตะจุดโทษนะ
เนาะต้องซอกคู่ลีดที่มีประสบการณ์ เนาะตัวแทนเขตใต้ จะประทักใส่ทางด้าน กังสิน หมายเลข10นักเตะ ไอเดียที่มีประสบการณ์เทคนิคทักษะสูงและสลับอากังสิน อาศัยครบไว้
สีขาวหรือว่าลูกตำอิดนี่
อัสเปอร์ที่สี่
ผู้รักษาประตูจากจำปาสัก
ที่ห้าสี่กอง
เอาไปเป็น กองพลเนาะขอโทษจากกองพลเบิ่งจะไปซ้ายไปขวา
โอ้กูคิดเห็นบักเจ้าเด้ตัวนี้เด้ เห็นบุญเจิดนี่ก็ข้างเลย
กังสินอาศัยซ้าย หมายเลข10ผู้เล่นตัวจริง
ເຂົ້າຫຼືບໍ່? ໂອ້
ສຳລັບສົມບັດເນາະ ຜູ້ຮັກສາປະຕູທາງດ້ານ
ເຈົ້າບໍ່ເບິ່ງລູກພີ່
ຫຼອນບັດນີ້ເນາະ ໝາຍເລກ 23
ກິໂລເມືອເນາະ.
ອາດຈະວ່າອ່ານທິດທາງໄດ້ດີ.
ລາວມາກ່ອນພະເຈົ້າ.
ນັກເຕະຈາກກອງພົນທີ 5 ໃຊ້ໝາຍເລກ 41.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເຫຼືອ.
ໝາຍເລກ 41 ທາງດ້ານອິດທິດາ.
ມັນຄົມ.
ທາງດ້ານອິດທິດາເນາະ ມາເບິ່ງຈະມີປະຕູ
ບໍ່ເຫຼືອລູກນີ້
ໄດ້ບໍ່ສຳລັບອິດທິດາ ໝາຍເລກ 41.
ເຫຼືອບໍ່? ເຫັນບໍ່? ເຫັນບໍ່?
ນຳຂຶ້ນມາເປັນ
ມັນດຶງ ກໍລຽວມັນຮູ້ທັນ.
ຜູ້ຫຼິ້ນຂອງຈຳປາສັກໃສ່ທອງສະໄໝ ໝາຍເລກ 18 ນັກເຕະທີ່ມີໄອເດຍສູງສຳລັບທອງສະໄໝເນາະ ກໍເຄີຍໄປແຂ່ງຂັນຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນມາແລ້ວ.
ທອງສະໄໝເພິ່ນຈຶ່ງຮູ້ມາເຕະ.
ເຊບໄດ້ແລ້ວນີ້.
ຊ້ານີ້ບໍ່ເຫຼືອແລ້ວນີ້.
ທອງສະໄໝອີກໃສ່ຮຽບຮ້ອຍ ບໍ່ທຳມະດາ ອາໄສສະມາທິ ນຳຂຶ້ນມາ. ອາລິກິສເມີ ທາງດ້ານທີມຈາກເມືອງພົນໃສ່ໝາຍເລກ 11 ໝາຍເລກ 11 ທາງດ້ານຈັນສະໜຸກ ທີມຈາກກອງພົນທີ 5 ຈັນສະໜຸກໃສ່ຂວາ. ຖືວ່າສະເໝີກັນຢູ່ ຍັງສະເໝີກັນ ຖືວ່າ
ນະ ຄົນຕໍ່ໄປບັດນີ້.
ຈຳປາສັກຈະເອົາທາງດ້ານວັນໂນ ເບີ 72. ມາເບິ່ງໄອເດຍຂອງວັນໂນຈະໄປຊ້າຍຫຼືໄປຂວາ ອາໄສປະສົບການເຕັກນິກທັກສະໃນການເຕະ. ທີ່ວ່າຫຼົງທາງ ທາງດ້ານໝາຍເລກ 13 ຜູ້ຮັກສາປະຕູຂອງກອງພົນ ໜ້າເສຍດາຍ. ດາຊັນ ທາງດ້ານດາຊັນ ໝາຍເລກ 20.
มาเบิ่งดาสันต้องมีสมาธิพิเศษ มาเบิ่งจะไปซ้ายหรือไปขวา ดาสันเสียบเข้าซ้ายบ่ธรรมดาอาศัยประสบการณ์ทางด้านดาสัน
มันยิงไปเบื้องเดียว มันมาก็ไปเบื้องก็เลี้ยงเชฟบ่ได้
ทีมกองบัญชาการทหารแข่งจำปาสัก หมายเลข25ทางด้าน สมใจ
เลขออกเต้า
มาเบิ่งจะใส่ซ้ายหรือใส่ขวา
ซื้อน้ำอยู่บ่ล่ะ
ต้องมีสมาธิพิเศษทางด้านสมใจ
มันหมอนี่สิยิงไปบางพุ่น
สมใจ
บางขวา
วางเข้ามาเรียบร้อย แต่ว่ายังเสมอกันอยู่ ช่วยให้ไก่อภรนักเตะที่มีประสบการณ์
น่า
เทคนิคทักษะในการเด่นสูงสำหรับไก่อภร
เบอร์8แข้งซิก้อให้คักก่อนนะ ไปนั่นอยู่ซอๆเห็นน้ำ แถวกล้องน้ำมันเนาะ
อืม มากดดันไปเลย
เป็นจำปาสัก น่าเสียดาย อาจจะ มาเบิ่งคนสุดท้าย หมายเลข7ทางด้านสุพรรณ
ตัวจริงบ่ได้ยิงเลย
นักเตะที่มีประสบการณ์ว่องไว
บ่เอากูเจงยิงก่อนแล้วก็แล้ว
เนาะสำหรับหมายเลข 7ไอเดียสูงเนาะสำหรับ ผู้เล่นจากทางแข่งจำปาสักเนาะหมายเลข7ทางด้านสุพรรณ
ตอนนั้นก็ได้บ่เนาะก็บอกเขาเบิ่ง มาหาหนึ่งเขาให้ผัวมันมาห้อง
มาเบิ่งทางด้านสุพรรณจะไปซ้ายหรือไปขวา
บ่นะมันยิงอันนั้น เบื้องเก่าหั่นแหละ
สุพรรณใส่ขวา สองปีขึ้นสบายหน้าสู้สมสมเป็นพิเศษตัวแทนจากเขตใต้
ฮ่าเห็นบ่
แสนเก่า ຈາກກອງບັນຊາການທະຫານແຂວງຈຳປາສັກຄືເກົ່າອີກ ຕົວແທນເຂດໃຕ້ ຂຶ້ນໄປແຂ່ງຂັນຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຂໍສະແດງຄວາມຊົມເຊີຍ ແຕ່ວ່າເນາະ ກອງພົນທີ 5 ກໍສາມາດຮອງແຊ້ມເນາະ ອັນນີ້ຂໍສະແດງຄວາມຊົມເຊີຍເນາະ. ຂ້າພະເຈົ້າ ກີວຽງ ທິນອົງແກ້ວເນາະ ໃນນາມພິທີກອນ ຂໍສະແດງຄວາມຊົມເຊີຍທາງອະນຸກຳມະການເນາະ.
ຈົບເກມ.
ເຈົ້າມາຈາກດິນແດນ
ຄົນບໍ່ເຄີຍຍິງເອົາໄປຍິງ
ມານີ້ ຂໍສະແດງຄວາມຊົມເຊີຍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ຄວາມເຈັບບໍ່ໃຫ້ໄດ້ ຄວາມໄຂ້ບໍ່ໃຫ້ມີ ຂໍຂອບໃຈ.
ມຸມບັກຫຼາຍ ຍັງໄປຍິງເສີຍກາງ.
ເອົາ ຂໍເຊີນເດີ ນັກກິລາໃນ 10 ຫົວໜ່ວຍກົມກອງເນາະ ແລະ ຂໍຮຽນເຊີນທາງນ້ອງນ້ອຍເຍົາວະຊົນຊາວໜຸ່ມເນາະ ເຂົ້າປະຈຳທີ່ ນ້ອງນ້ອຍເຍົາວະຊົນເນາະ ແລ້ວກໍກ່ອນສະຫະພັນແມ່ຍິງ ເອົາ ຂໍເຊີນ ຂໍເຊີນ.
ມັນເອົາທານແທນເຈົ້າກໍຈາກ ກູກໍເອົານ້ຳມັນ. ເອົາເງິນໃຫ້ລູກເດ້ ຈັກແສນໜຶ່ງ. ບໍ່ ບໍ່ ເອົາ ເຊີນ ເຊີນ ເອົາ
ເຊີນ ເຊີນເດີ ເອົາ ຂໍເຊີນນັກກິລາແຕ່ລະພາກສ່ວນເນາະ.
ແນວໃດຮັບໄດ້ບໍ່ນີ້ ຊິໄປສອງຄົນ. ແນວມຶງບໍ່ໂທຫາກູ.